This is uh, the introduction. We will talk about your product, mm -hmm. the high Rose. Mm -hmm. So, will you please uh, explain to us the story of your company from the very beginning? Uh -huh. Okay. Yeah. Our company name is CI Tech. CI Tech. Yeah. Uh, we established in 1967. It's already 55 years old, quite long. Oh. yeah. Uh, there are three divisions in our company. Mm -hmm. The first one is uh, we are making kiosk. Do you know the kiosk? Mm -hmm. If you go to the, the McDonald's or Baskin Robbins, there are some ordering machines. เท่าที่เรียนถามคุณชอนนะครับชอนคิมนะฮะบริษัท <laughs> ของเขานี่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี1967นะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อยู่3ชนิดนะครับอันแรกคือตู้คี o s ออสซึ่งเอาไว้ขายอาหารแบบอัตโ m ม t ตินะครับผลิตภัณฑ์ที่2ก็คือเซตท็อปบ็อกนะในการรับสัญญาณเข้ามาป้อนอย่างเครื่องอทีนึงแล้วผลิตภัณฑ์ที่3ซึ่ง ทำในช่วงซึ่งหลังจากทำา2ผลิตภัณฑ์แรกไปซัรกระยะหนึ่งก็มาทำ i f ไฟ o s e โอเค we will come to s t a s at the high f i r o s e what is the lineup of your product mm, yeah actually there are m um, majorly two lineups one is the r ผลิตภัณฑ์ของ Hi-Fi ฟ o ร e ก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือซีรีส์ที่ชื่อว่า R S นะฮะก็คือ Rose Streamer นะ แ,แลวส่วนอันที่สองก็คือ RA ซึ่งก็คือ Rose Amplifier In RS Series r e 100 Series and 200 Series mm hmm. and 500 Series so 100 it's a full size and our flagship models there ซ e ร i ในกลุ่ม RS จะมีเป็นตัวเลขนำหน้าเป็นสามตัวนะครับอันแรกคือเป็นเลขร้อยซึ่งจะเป็นกลุ่มที่คือแฟกชิปเป็นรุ่นใหญ่ แล้วก็รุ่นที่ย่อมลงมาก็จะเป็น200ในขณะที่รุ่นที่3มเป็น500นี่ก็จะเป็นรุ่นซึ่งมีแอมปิฟายเออร์ในตัว <This. S 1> Then w e w ว l วเ i t t l e b i คุยด้านหลังนิดน f t e อ y s mm hmm. okay. so er, s เคโอเคโอเคาอเคโอเคโนเคโอเค r อเคโอเคโอเคโ o เคอเอโอเค i s s e m คือเขาเขาจะพยายามเน้นความสวยงามของผลิตภัณฑ์คือไม่ใช่เฉพาะความดีของผลิตภัณฑ์ไปอยู่ภายในแต่จะมีความสวยงามของจอทัสกีนอันนี้จะเป็นจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ไฮไฟโรส and this is a 500 series it's a 520 and this is a new models in this month uh in Thailand this model will be launching and network streamer and ในตลาดของเมืองไทยเราก็จะ เปิดตัวด้วยผิตัพั์ RS 520มีแอมพลิฟเออร์ในตัวขนาด250วัตต์ต่อข้างรวมเงินก็500 Source from there are so many ways uh, from the l o disk so คือตัวนี้เราสามารถจะต่อเข้ากับตัวแหล่งโปรแกรมใดๆก็ได้นะฮะจะเป็นตัวเครื่องเล่น CD หรือจะเป็นตัวคอมพิวเตอร์ที่มีตัวสตอรจ e อยู่ในนั้นก็สามารถจะใช้ได้จากแท็บเล็ตหรือจากมือถือที่มี ตัวไฟเพลงอยู่แล้วก็สามารถจะใช้ได้เลยด้วยเราต่อได้กับทางลำโพงได้โดยตรง Yeah everything possible you know uh you can see here this is the airplay if you have the iphones it's connected by uh, airplay ใช้ได้ทั้งระบบของ airplay ซึ่งเป็นของ iphone นะครับหรือจะเป็นของทาง android ก็ใช้ dlna ได้โอเค and also you are doing the uh spotify we also support ก็คือใช้แอปพลิเคชันต่าง t h e spotify then also o h people you asked me what kind of s o u r c e we can use so first one is the local จะต่อกับอะไรได้เนี่ยสามารถจะดูได้จากหน้าจอโดยตรงซึ่งเป็นทัชสกรีนนะฮะเราเลื่อนดูได้เลยอย่างเช่นว่าเป็น tidal ใช้เป็นโปรแกรมที่เป็นระบบสายก็ได้หรือจะเป็นแบบระบบไหลสายก็ได้เพราะเรามีระบบบลูทูธติดตัวโอเค h e Yeah, and so I said that uh, local music and uh, music streamer. Yes. And also we support the YouTube. Mm -hmm. And if you want the big screens mm -hmm. like big TV. So you know some music it's uh, much better to see with the uh, screens like uh, opera. Or or อเรสต์รก็คือเขาแนะนำว่าสามารถจะใช้ดูได้พวกโปรแกรมแสดงดนตรีสดนะครับไม่ว่าจะเป็นโอเปร่าหรือเป็นบัลเล่อะไรอย่างนี้นะก็ดูได้ Why that you don't have the amplifier but you bigger than the one that we d e f e a t e because you know um, how can I say it's a different categories for uh huh. all in one categories uh huh. ออรินันน is for the beginner normally beginners or oh, for the beginner. if, for beginner yeah or if someone who wants the second systems mm hmm. or แม้ว่า rs ห้าสองศูจะเป็นตัวที่มีแอมปิฟายเออร์รวมอยู่ในตัวแล้วก็เป็นแบบ all in one เนี่ยจริงๆก็คือถึงแม้จะตัวเล็กกว่า rs 1 5 0นนะฮะแต่อันที่จริงก็คือเป็นสำหรับคนที่เริ่มต้นเล่นนะครับก็จะได้ความสะดวก ในการใช้งานแต่ว่า RS 1 5 0นะฮะจะเป็นตัวที่คอมพิเคตซับซ้อนขึ้นมาก็สำหรับคนที่ต้องการสิ่งที่ดีกว่านะฮะคอมโพเนนต์ onent, หรือว่าชิ้นส่วนต่างๆก็จะเริ่มแยกกันแล้ว Will you please explain a little bit about your outstanding component or the way you design your system inside the The body. Mm -hmm. uh, there are some our string, strong point on the designs. yes. the first one is, uh, yeah, we have to say the sound qualities. sound quality. yeah, mm -hmm. to improve the sound qualities, we developed our own amplifier modules. Mm -hmm, mm -hmm. so we call it uh, class A B uh, amplifier. Itself. ของทางบริษัท c i t e c เองนะฮะก็คือว่า i i i r o s e เนี่ยจะมีแอมป i f i e r ที่เรียกว่า Class AD ซึ่งพิเศษกว่าแอมป i f i e r ออื่นๆซึ่งบางทีก็มี A มี AB B หรือมี D อย่างเดียวอันนี้เขาจะเป็น AD ผสมกัน What is the other significant feature of what you say about this AD amplifier?Yeah. Mm hmm. Uh, so actually D class, class D amplifier has uh, many uh, advantages like the efficiency, power mm -hmm. efficiency, mm -hmm. and also the low heat. Low heat. Yeah, it's mm -hmm. very good, mm -hmm. but it has some limitations because it's a D. D. class means a digital. Oh. So yeah, someone don't like the D digital D <laughs> class, eh? Yeah, <laughs> So that's why many people prefer A or AB class. Mm -hmm. So the problem of the D class is the digital is the the linearities. Mm. If, if if the sounds is go like this, the analog is 100% has the linearities. Mm -hmm. But digital, if you enlarge this ones, it's go like this, mm. you know? a Step, like yeah, a step. yeah, because you know they need to change, change to 8 bit to make the sounds, so. Uh, when they changes uh, there are some dead times ในจุดที่พูดง่ายๆในสรุปก็คือว่าคลาสดีเนี่ยโดยทั่วไปก็จะเป็นแอมลิฟายเออร์ซึ่งมีมีประสิทธิภาพดีนะใช้งานได้ดีแต่ข้อเสียก็คือตัวดีก็คือ d i s t o r t หมายความว่าความผิดเพี้ยนทีนี้ว่าในการดีไซน์ของทางไฮไฟโรสเนี่ยก็คือเร่งความเร็วของนาฬิกานะก็ทำให รอยขยักซึ่งเป็นความผิดเพี้ยนของระบบแอมลิฟายเออร์แบบ D เนี่ยมันสั้นลงไปแล้วก็เร็วขึ้นถึง3เท่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้รอยขยักพวกนี้ก็หายไปทำให้เสียงที่ได้ก็จะใกล้เคียงกับความเป็นอนาล็อกแล้วก็มีความนุ่มนวลซึ่งคุณสมบัติของแอมลิฟายเออร์แบบ A เนี่ยเป็นคุณสมบัติที่มีเป็นเป็นเป็นเบอร์ให้ประสิทธิภาพได้ไม่ดีมากนะักเพราะมีความร้อนสูงเขาก็เอาส่วนดีของ A กับ ดี D, ที่เขาได้ปรับปรุงแล้วเนี่ยมาใช้ร่วมกันก็เลยกลายเป็น a อม l ิ f ฟอร์ D Actually we already said that our system is the connectivity is very good mm hmm. uh, we can you can install the SSD hard disk inside and we support up to 4 terabytes mm hmm. ตัวเครื่องเนี่ยสาม,มารถจะต่อได้กับหน่วยความจำจำนวนมหาศาลนะแล้วก็การต่อเชื่อมก็เป็นไปอย่างง่ายดายสาม,มารถต่อกับ ความจุได okay, mm ้ถึง10เทราไบต์นะโอเควีคัมทูซัมคอนคูเช่นเด็ดว่าจะเป็นเดอร์โปรดักต์เด็ดที่วันทูสแตชในไทยแลนด์มาร์เก็ตอืมฮะเย้ at the moment at the moment เราวี already launch the RS หนึ 150. Uh, ่งพันห้าสิบ ah S หนึ่งพันห้าสิบ yeah probably two months ago and this month we have plan to launch the RS ห้าร้อยยี่สิบ Mm hmm. and mini uh, 250 of their mini size minisize their over คือตอนนี้ที่ทาง iFi r o s สตั้งใจจะเน้นในผลิตภัณฑ์ที่จะมาวางตลาดในเมืองไทยก็คือรุ่น RS 1 5 0นะฮะแล้วก็ RS 5 2 0นะฮะแล้วก็คือ RS 2 5 0ซึ่งเป็นขนาดที่กระชับนะฮะขนาดที่เล็กลงมาหน่อย compact แล้วก็มีราคาที่ย่อมเยาวลงมา Uh, can you have some explanation about uh, what hi Rose has posted in the website about your product that uh, there are so many customers that bring the product from korea to other countries, and you will have some measurement to mm -hmm. <laughs> look after that. so what is, the, what is the point of that? because after a period of time, they all are erased. Yeah, I think that uh, we need to protect the each individual market mm -hmm. because you know Korea market has there are some specific uh, the policies, and Thailand has also specific policies. So uh, if you, if the customer purchase the product in Korea mm -hmm. and they, <coughs> อินเทอร์เน็ตนะฮะเมื่อสักวันสวันที่ผ่านมาเนี่ยทางไฮไฟรโรสแจ้งว่าจะมีมาตรการบางอย่างในการดูแลคนที่ซื้อสินค้าจากเกาหลีแล้วก็หิ้วติดตัวมาเองนะซึ่งหมายถึงว่าบางทีก็อาจจะไม่ได้ผ่านระบบสุลกกกระไรเลยทางคุณชอนก็ให้เหตุผลว่าทางไฮไฟรโรสอยากจะดูแลลูกค้าในเกาหลีกับในต่างประเทศเนี่ย ด้วยคุณภาพที่ใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทางตัวแทนเนี่ยเป็นคนดูแลเนื่องจากว่าบริการนะครับแล้วก็ข้อจํากัดบางอย่างในการให้บริการไม่เหมือนกันแล้วก็นี้เราก็คงพอยเข้าใจได้อย่างเช่นว่าการรับประกันสินค้าบางชนิดเนี่ยในเกาหลีก็ย่อมไม่สามารถจะมารับประกันในลักษณะเดียวกันที่ทํากับประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆที่ซื้อไปตลอดจนการให้บริการทางสตรีมมิ่งในบางอย่างทางเกาหลีก็มี แต่ว่าต่างประเทศก็อาจจะไม่มีเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เกิดความลักลั่นเนี่ยแล้วก็เพื่อเป็นการดูแลลูกค้าซึ่งคุณชอนคิดว่าจะเป็นการดีกว่าที่ลูกค้าเนี่ยจะซื้อสินค้าของไฮไฟ o s สประเทศใครประเทศมันเหมือนกันเถอะซึ่งก็ยังคงได้รับการดูแลจากตัวแทนจำหน่ายได้ดีเช่นเดียวกัน Do you have any recommendation or some information that if I am A newcomer who want to play the stream streamer music yeah, the music from streamer uh, what is the difference between the, the network streamer that is I feel uh, it's a little bit cheap and the one is very expensive but what, what what can we tell the difference between these two level of price <laughs> so that they can Make decision that oh I want to buy this one or I want to buy another mm -hmm. one. It's not, not only price, but uh, generally, if if you want the high quality of sound, mm -hmm. you need to invest. Mm -hmm. Yeah, because you know, uh, to make the high quality sounds, uh, the power like for example power. Mm -hmm. Yeah, this one All is uh, yeah we use the uh, linear power systems. Mm -hmm. It's much much expensive. S <S but we also we can make v e r c h e p ones if we don't consider ันชอนให้คำตอบง่ายๆนะครับว่าจริงๆเนี่ยถ้าเราจะสรุปรวบยอดก็คือคุณภาพของเสียงแตกต่างกันแน่นอนเพราะเนื่องจากว่าความแพงและความถูกนั่นะมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉยๆอย่างเช่นว่าของที่เขาใช้ในไฮไฟโรสต่างๆรุ่นต่างๆเนี่ยนะอย่างเช่นภาค power supply เนี่ยที่ป้อนไฟเนี่ยก็เป็นแบบ l ซึ่ง มีราคาสูงมากหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์คล็อกที่ใช้ในการควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์ทั้งหลายก็เป็นอุปกรณ์ที่มีราคาสูงมากถ้าต้องการความแม่นยำสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปรวบยอดก็คือว่าสิ่งต,ต่างๆเหล่านั้นทำให้คุณภาพเสียงที่ได้ดีแตกต่างจากของที่มีราคาถูกอย่างแน่นอนโอเค Oh, thank you very much. He <Station. S 2> got a lot of information. <laughs> ครับ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆครับจบเพียงแค่นี้ได้รับข้อมูลสมบูรณ์แบบเลย Thank you, thank you. <laughs>